สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้เฮามารับความรู้กะวิทยากรการเกษตร ว่าเพิ่นเอาอีหยังบำรุงพืช บำรุงพวกผัก นี่ครับ วิทยากรการเกษตร คือคุณสถาพร สวัสดีครับ การดูแลต้นไม้ ไม้ประดับหรือว่าผักอีหยังต่างๆ นี่ ใช้อีหยังดูแลมันครับ
ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาหยังทำแน่ครับ
ก็ประกอบไปด้วยหนึ่ง ไข่ไก่หนึ่งฟอง
ไข่ไก่ แล้วก็
น้ำปลาหนึ่งช้อน
น้ำปลา
ชูรสหนึ่งช้อน
ชูรสหนึ่งช้อน ครับ อ้าว แล้วก็
ใช้น้ำประปาหมู่บ้านหรือน้ำคลองก็ได้
น้ำธรรมดา น้ำคลองบ้านเจ้านะพี่น้องนะ <laughs> อีสานบ่เจ้าสิเป็นคนลงมือทำนะพี่น้อง ให้เพิ่นแนะนำนะครับ เดี๋ยว อันนี้ทุบ ทุบเลยบ่
ทุบเลยเหรอ
เอาทุบเลยนะ เอาทุบ ใส่จังซี่เลย โอ้
เปลือกไข่ออกมา
เปลือกไข่บ่ต้อง
ไม่ต้อง
แล้วอันนี้
น้ำปลาหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
นะครับ หนึ่งช้อนเต็มเต็มนะครับ
ชูรส แล้วก็ หนึ่งช้อน
ชูรส
หนึ่งช้อน
เต็มเต็มเลยบ่
เต็มเต็ม
เอาเต็มเต็ม ชูรสหนึ่งช้อนเต็มเต็ม เข้ากันเลย แล้วก็คนเลยบ่
แล้วก็ตีเลย
ตีเลยนะครับ
ตีให้
จังซี่เลยนะครับ เบิ่งตามเลยนะพี่น้องนะ เบิ่งวิธีการทำดีๆ นะพี่น้อง ขวดน้อยจังซี่ เฮาใส่ครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย เท่านั้นเองนะครับ จังซี่ ขวดลิตรก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะกินข้าวนี่แหละนะครับ ใส่ลงไป ขวดใหญ่จังซี่ ใส่ประมาณสามช้อน แม่นบ่ครับ ไอ้คุณสถาพร
ใช่ครับ
เออ แม่นนะครับ อันจังซี่สามช้อนนะครับ ใส่สามช้อนโต๊ะ ใส่เรียบร้อย บัดทีนี้เฮาก็ปิดฝา ปิดฝาให้แห้ง แล้วก็เอาไปตากแดด ตากแดด 7 มื้อจังสิใช้ได้ ใช้ได้นะพี่น้อง ถ้าหลังจาก 7 มื้อสิออกมาเป็นสีนี่นะ จังซี่เลยนะครับ จังสิใช้ได้ ถือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสร็จสมบูรณ์ด้วยสีจังซี่ ประมาณ 7 มื้อใช้งานได้ เพิ่งใส่นะพี่น้อง ก็สิออกเป็นสีขุ่นๆ ไปแล้วนะครับ อันนี้ที่สมบูรณ์แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ส่วนนี้เฮาก็สิไปตากแดด 7 วัน เข้าใจแล้ววิธีการใช้ล่ะ จะทำยังไงครับ
ถ้าฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็จะใช้ประมาณสองฝา
อันนี้คือน้ำกี่ลิตร
น้ำ 2 ลิตรครับ
น้ำ 2 ลิตร ใส่ประมาณสองฝา สองฝาของขวดในนี่ ขวดน้ำดื่มน่ะนะพี่น้องเนาะ ประมาณสองฝา เท่านี้เอง
เท่านี้ครับ
ถ้า 20 ลิตรอ่ะ
ถ้าลดปริมาณมาก 20 ลิตร ก็ใช้ประมาณ 50 ซีซี
ประมาณ 50 ซีซี การบำรุงต้นไม้ ไอ้ไม้ประดับนะพี่น้อง อันนี้คือรู้จักกันดีนะ กล้วยด่าง <laughs> เปิ้นมีกล้วยด่างว่ะ <laughs> โอ้ งามคักว่ะ อันนี้หดแตะใบมันบ่ ใช่ไหม
รดแต่ใบเลยครับ รดที่รากด้วย
รดรากนำ รดใบนำ
ครับ ถ้าผสม 20 ลิตรก็ราดรดได้เลย
อ๋อ แบบเทลงเลยก็ได้ บ่เป็นหยัง แม่นบ่
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ นี่ โอ้ งามคักเว้ย กล้วย <laughs> ประโยชน์และสรรพคุณของมันล่ะครับ
ก็คือช่วยให้ดินเนี่ยร่วนซุย แล้วก็รากพืชเนี่ยสามารถดูดใช้ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปให้ดีขึ้น ให้ใช้ได้หมด ไม่มีปุ๋ยตกค้าง
อ๋อ
มีตกค้างก็เหลือน้อยที่สุด
คือเฮ็ดให้รากนี่ดูดซึมปุ๋ยที่เฮาใส่ไปน่ะได้ดีขึ้น แล้วก็ดินร่วนซุย แม่นบ่
ใช่ครับ
โอเค ของหาง่ายๆ ทำง่ายๆ แต่เห็นผล พี่น้องบ่ทำก็แล้วแต่เด้อ สวัสดีครับ <laughs>